ครับ BIG M ลุยสวนนะครับ วันนี้จะมาพามาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างจากสวนนะครับ เราจะมาโรงเพาะชำนะครับ ซึ่ง โรงเพาะชำของพี่เกดนั่นเองนะครับ บอนสีนะครับ เราไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวให้พี่เกดได้มีโอกาสแนะนำเนาะ นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ สวนเครือสมบูรณ์บอนสีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกต้นแม่พันธุ์ชนิดต่างๆอะค่ะ เกี่ยวกับบอนสีทั้งนั้นเลย
ครับ มีต้นไหนที่พี่เกดจะพามาดูที่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยครับ
อันนี้นะคะต้นนี้
นะครับอันนี้
ประมาณตุลาเดือนตุลาปีที่แล้วค่ะ ปี64อะต้นละประมาณ100,000
โอ้โหต้นละ100,000 บาท่
ใช
นะครับ
ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์เนาะเออ
ครับอันนี้ดูแลยากไหมครับพี่เกด
ดูแลยากไหมจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายที่ง่ายก็คือว่าคือเขาไม่ต้องรดน้ำ
อืม อืม
คือ เนี่ยใส่น้ำไว้เนี่ยแล้วเขาจะดูดน้ำขึ้นไปกินอะไรเงี้ยเพราะเขา
ครับ
ธรรมชาติของบอนสีคือชอบร้อนชื้น
ร้อนชื้น
ร้อนนี่คือต้องทำตู้อบ
ไม่จำเป็นต้องโดนแดด
อ่า ก็มีแดดใช้แสแลมพางประมาณ70แล้วแต่บางส่วนก็50 60 70อะไรอย่างเงี้ยเออ
อันนี้ก็คือ70
ใช่ใช่
ตารางประมาณ 70
แล้วชื้นก็คือต้องมีน้ำหล่อ
ต้องมีน้ำหล่อ
อ่า ไม้โบราณเราที่อยู่นอกตู้ก็คือไม้ทั่วไป เขาไม่ต้องใช้แบบนี้ไม่ต้องมีตู้อบแต่เขาก็อยู่ได้แต่ถึงเวลาแล้วเวลาหน้าหนาวเขาจะทิ้งใบเขาจะยุบแล้วก็ลงหัว
อยู่ได้
แต่ทีเนี้ยเราฝืนธรรมชาติโดยการทำตู้อบคือให้มีความชื้นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยมีความร้อนชื้นเขาก็จะไม่ค่อยทิ้งใบแล้วเขาใบเขาก็จะสวยแบบอย่างเงี้ยฟอร์มเขาก็จะ
อ๋อ ครับ อืม อืม
ใช่ใบเขาก็จะเต็มฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่นะครับ สวยมากนะครับเดี๋ยวถ้าสนใจยังไงผมก็จะ ลงเพจของพี่เกดไว้นะฮะ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวพี่พาพี่เกดไปดูต้นที่เริ่มแบบเพาะต้นแบบเล็กๆต้นเล็กๆหน่อยไหม
อ๋อเล็กๆเลย คืออันเนี้ยคือเบี้ยเล็กๆที่เรา ผ่าชิ้นแล้วพองอกแล้วเราก็เอามาใส่กระถางค่ะ เลี้ยงเขาอนุบาลเขาให้เขา โตแล้วก็ขายได้
ส่วนใหญ่ก็คืออันนี้เรายังไม่ได้แบบขายเนาะพี่เกดเนาะ
มีพ่อค้าคนกลาง
ก็รุ่นนี้ก็มี
คือพ่อค้าคนกลางก็รับเอาไปขายแล้วเขาชอบเล็กๆมันแพ็คง่าย
อ๋อ
ใช่อันนี้คือเนี่ย
อ่ะน้ำ
อันนี้คือเล็กเล็กเล็กเลยที่ว่าถอนออกมาปลูกเนี่ย
ครับ
ใช่
อันนี้คือใส่ชื่อไว้คือชื่อ
ใส่ชื่อไว้ทุกชื่อเลย
มันเหมือนกันเหรอครับพี่เกด
มันไม่เหมือนกัน มันคือตอนเล็กอะมันจะยังไม่กัดสีไง เราก็ดูไม่ออก
อ๋อ เราก็เลยต้องใส่ไว้
ใช่ แล้วเพื่อความสะดวกของลูกค้าเวลามาเขาก็ไม่ต้องถามว่าชื่ออะไรเงี้ย เออเขาอยากดูเขาก็ดึงป้ายออกมาเลยใช่นี้คือที่เริ่มขายละ
อันนี้ไซส์นี้เริ่มเปิดขาย
เริ่มขายแล้ว
นี่นะครับ
อันนี้คือเริ่ม
อันนี้มันก็ออกมาแตกต่างแล้วเนาะ
ขายแล้ว ใช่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 
น่ารักมากเลย
พี่เกดมี Facebook ชื่ออะไรนะครับ
อ๋อติดตาม Facebook ได้ค่ะเครือสมบูรณ์บอนสีค่ะ
เครือสมบูรณ์บอนสีนะครับ
ดำลงก้าง อันนี้ถ้าโดนแดด
แล้วพบกับ Big M ลุยสวนใน EP ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ